คุณผู้ชมครับเวลาท้องถิ่นบ่าย 2:30ของวันที่ 22 มิถุนายน 2555 ที่ทะเลDead sea ประเทศอิสราเอลนะครับ ผมจะลาคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ด้วยเพลงนี้นะครับ นี่คือ I'm Yours นะครับ และนั่นคือเพื่อนชาวฝรั่งเศสนะครับ ชองพอ อุณหภูมิท้องถิ่นที่นี่วันนี้ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะครับ มีเมฆคลุมเป็นระยะระยะนะฮะ สังเกตเห็นว่าน้ำทะเลที่นี่จะเค็มมากแล้วก็เป็นส่วนที่ the lowest place on earth นะครับ เป็นสถานที่ที่ต่ำที่สุดนะครับ แม้สถานที่จะต่ำแต่คนไม่ต่ำนะครับ ขำๆนะฮะ มีความสุขในทุกวันของชีวิตคุณนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หาวิธีแก้ไขแล้วก็ทำใจให้มีความสุขมากที่สุดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับมันนะครับ สู้กับมัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือทะเลDead sea Good afternoon to everyone. This is Moonsai speaking from the Dead Sea in Israel, and that's amazing. So it's floating. You're not gonna be sink. All right. Thank you for watching, and see you next port of call then from Moonsai.
Cannot wait. I'm sure there's no need to complicate.